มันอันนั้นโพด
ไปบาท บ่มีหยุด
ต้องเอาอันนั้น เหล็กออกมาอีกยาวๆอีก ให้มันอ่อนได้ไหม
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เรามาหากบกันเด้อพี่น้อง วันนี้ฝนตกมาตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ก็รอฝนกัน
ไปเรื่อยๆฮะ เผื่อฝนตก
โอ้นักล่าของเรา
เฮ้ยครับ นี่
<laughs> เอาไป
เดี๋ยววะ
เนี่ยวิธีการกบนะครับครอบกบ
บ่แม่นบ่
อ๋อไป
ไป
นี่อุปกรณ์ของเรา
นั่นตัวหนึ่ง
เมื่อ
เอ้ย
ตัวใหญ่
สองวันที่ทำให้พี่น้องดูนะครับ ที่การกบ ที่ครอบกบ
โอ้ยหอยทากไป ห้องขนาด
วันนี้มาครบทีมนะครับ
ขึ้นลง
แมนสิทธิชัย น้องเมย์ ลูกบ้านแพทย์ <laughs> ใช่อ่ะ
ไอ้หนุ่มบ้านแว่ไอ้หนุ่มบ้านแว่
น้องเมย์หนุ่มบ้านแพทย์นะครับ แล้วก็แมนสิทธิชัย
นี่ของไฟ
นี่นะครับเสียงจริงตัวจริงเสียงจริงนะครับเงาเสียงแมนมณีวัน
โอ้ ย ยังอ่ะ
กิ๊กดูส่งความเป็นเงินล้านนะครับวันนี้เรามาการกอบกัน นี่นะครับ วางเว้นจากวงหมอลำ มาหา การกบจับกบกันด้วยครับ ได้ นี่นะครับไม่มีคลิปไหนนะครับมาดูคลิปของนัทสังเวียนใต้วิธีการกบหรือจับกบ
ไม่
ครอบกบ
มีการสับการแทงนะฮะ
จับเป็นๆเลยนะครับพี่น้อง
ไม่มีการหักแขนหักขานะ
ใช่ไม่ม
จับีเป็นๆนะฮะ
ใช่ ไม่ได้ใช้ชั่วโมงไม่ได้อะไรนะครับใช้ที่ครอบ
ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ว่ากันไป
ประมาณนี้ที่ครอบ นี่นะครับ เขาเปิดเสรีแล้วนะครับที่นี่ หากบหา นี่ครับนักล่า นี่นะครับบรรยากาศ การกบนะครับพี่น้อง สองนักล่าของเรา แมนสิทธิชัยนะครับ น้องเมย์ บ่าวบ้านแพทย์ นี่นะครับบรรยากาศหากบหาเขียด หาก้านกบครอบกบจับกบด้วยครับพี่น้อง พอประมาณแล้ว นี่นะครับแบบไซเล้งของเรา โอ้นักล่าของเรา ปึ๊บ นี่นะครับฝนตกเมื่อตอนเย็นเยอะนะครับแต่ตอนนี้ไม่ตกใต้ดีฝนต้องตก ตอนจับกบมันจะจับง่ายครับ แต่ตอนนี้ต้องใช้ความสามารถ ในการครอบกบ แต่เรามีที่ครอบกบด้วยนะครับ นี่นะครับสองนักล่าของเรา พื้นที่นี้ก็เรียก นาทามบ้านนาทาม บ้านแพสกลนครนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับโอเคนะครับ